ครับสวัสดีครับสวัสดีครับปฏิวัติจัดภัยครับ ขายตัดพ่อค้าครับนางฟ้า สองสี่ศูนย์ สองคันครับตัดพ่อค้าศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ โทรหาผมได้เลยครับ ปฏิวัติกำจัดภัยครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองดูรถที่รามอินทราครับ ชัดเจนครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ท่านที่กำลังมองหารถสิบล้อสวยๆนะครับไปแปลงไปต่อเติมต่อขนอ้อยอะไรต่างๆนะครับโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ สองคันนะครับโทรหาผมได้เลยครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ สิบล้อสองสี่ศูนย์ครับเผื่อไปขนอ้อยขน น้ำตาล ขนดินต่างๆครับโทรหาผมได้เลยศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับขอบคุณครับดูรถที่รามอินทราครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับขอบคุณครับ